สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ อยู่ที่ร้านบาร์บีคอนแล้วนะคะ ตามมาเลยค่ะ ใบก็ไม่มีมะเขือเทศ
อืม มะเขือเทศมันเละ
ตัวหมูเนาะ
ไหนอะแซลมอนเหรอ เฮ้ยกินได้ มีก้างไหมอะ
ส่วนเพิ่มหมูสามชั้นมันกลายเป็นแบบนี้แล้ว เอา
จะหมดไหมครับวันนี้
เอาเอานั้นลงไปนะ
ถามใจคนดูครับว่าวันนี้อ้วนจะกินหมดไหมครับ
พอไหม
จะพอไหมนะครับ ถามว่าจะพอ
ไม่ใช่กินหมดไหม
จะพอไหม โอ้ เธอช่างกล้าพูดเนาะว่าจะพอไหม
แล้วแต่กินหมูอีก
เกรงใจคุณผู้ชมเลย
กินรอบนี้แล้วกินมืดๆเลยนะ
ตอนเย็นต้องกินเค้กอย่างเดียวนะ ฮะต้องกินอีกเหรอ
ฮะ ต้องกิน เดี๋ยวกินข้าวก็ กินเค้ก
นี่เราก็มาทางขาดพี่กัดนะครับวันนี้ พี่กัดไม่ได้มาด้วยนะครับ
กัดสอบ
พี่กัดสอบอยู่นะ
ผมน้ำหน้า
ผมนำหน้านะครับ เด็กอ้วนบอกผมนำหน้าพี่กัดนะครับสอบดีนัก
มันเป็นกระสอบ
แทนที่จะเออไว้สอบวันหลังเนาะ
ที่แรกจะฉลองย้อนหลังแต่ว่าทนไม่
บ้า
อืม
ไหวแล้ว
หยุดพอดีเลยอยาก
ก็เป็นคนบอกว่าต้องเอาตรงวัน
ต้องจัดตรงวันสิวันเกิดอะใช่ไหม พอเราไม่จัดวันตรงวันเกิดใช่ไหมพอวันเกิดเรามันก็จะไม่เด้งขึ้นมา ใช่ป่ะ
หมด
อ่าเธอไปดูในนี่ดิความทรงจำอ่ะในโทรศัพท์เธอ มีตอนอิงมามีตอนคนนู้นมาปีนู้นมาปีที่สองคนนี้มาปีที่สามคนนี้มา
ที่พี่กันมาเหรอ
มันอยู่ในความทรงจำไง
แล้วก็น้องมีนใช่ไหม
ถ้าเธอไม่ตรงวันเกิด มันก็ไม่ไม่มี
มันจะแก้
อยู่ไม่ใช่เหรอ
มันไม่มี
ก็มันเข้าไม่ได้
นะ ทำไม
ไม่
เดี๋ยวพ่อดูดิ
เนี่ยมันขึ้นเนี่ย
โอเคเขาประกวด
อ่าเอายิ้มมาให้ทำไมไม่กิน
กินลองดูดิกินไปก่อนอร่อยดิอุ๊ยอร่อยอ่ะเอาไหมสาหร่ายนุ่ม
no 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 ได้อย่างลูกชิ้นการ์ตูนเนี่ย
ๆมันแทนเยื่อไผ่เลยนะยัง
ข้างบนมันจะมีหมู
อ้วนกินอะไรได้บ้างเนี่ยอ้วน
นี่ไงนี่นี่หมูหมู
แล้วก็หมูหมู
ปลาแซลมอน
ปลาหมึกชิ้นใหญ่มาก
กุ้งก็ได้ แวะ น่าเกลียด
ปลาหมึกตัวใหญ่มาก ไม่เป็นไรไม่พอเดี๋ยวแม่จะสั่งหมู
กุ้งตัวกระเปียกเดียวเอง
แม่จะสั่งหมู
กินกุ้งสดๆ
เอาลองดูดิเลื่อนๆ แม่ซื้อกล่องเปล่ามาให้มันหน่อยดิ มันต้องใส่อะไรให้มันแกะเล่น
น่าเกลียดมากตัดผมสั้นได้ยัง้ไงเนี่ย
โอ น่าเกลียดตัวเองของมาบอกตัวเองน่าเกลียด
อุ้ยอยากได้เค้กอันนี้แต่ว่ามันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่มันหวานไป อันนี้ร้องไห้หรืออะไร
ดีใจมั้ง
นี่ของคุณเติร์ดด้วยนะคุณเติร์ดซื้อให้ แล้วก็มาซื้อเอ่อ นาฬิกา จำได้หมด
ชาร์จเธอเยอะมาก
ถ้าพี่จ๊อบไม่รักตูนนะคือตูนคงจะถึงกว่านี้ปีนู้นแหละ ให้ไปเกาะช้างอะ
อะไรนะ
ให้ไปเกาะช้างอะมันจะมีของขวัญให้
อืมวิ่งไปซื้อของขวัญให้น้องเขา เก็บตังค์
วิ่งไปซื้อเค้กหาซื้อเค้กให้อ้วน หลายรอบเลย ใช่ไหมอ้วน
ต้องทันก่อนที่การ์ตูนจะกลับมาจากโรงเรียนใช่ไหม
แล้ว ไปเกาะช้างก็มาทันอะไร ไปเกาะช้างก็ขับรถหาซื้อเค้กไง
อืม
ได้สีเขียวๆไงจำได้ไหม
ย่า
อร่อยไหมจำไม่ได้แล้วว่าอร่อยหรือเปล่า
เค้กอะไรใบเตยเลย
ไม่คือเค้กใบเตยให้คุณ
มันไม่มีแล้วไง
แล้วคุณกินไหม
ไม่มีร้านเปิดหรอก
พ่อขับตะเวนหา
จะกลับมาท่าเรืออีกรอบนึง
ให้พาคุณไปเที่ยวก็พอมั้ง
พ่อเขารักเธอนะเขาก็หาดู หาเค้ก
ไม่หรอกพูดได้ไหมพ่อน้อยใจ
ทำไมอ่ะ
ถ้าเธอไม่รักฉันไง
รัก พอมาอยู่มันยังถามหาเลย
แล้วแต่ยอดแต่ยอดแล้วแต่พิทูล
เมื่อวาน เมื่อวานบ้าน บ้านประโยซื้อ หมูกระทะที่เอามาตั้ง ร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทเอง
โทรหาพี่ทูน
เป็น รวม โลน
เมื่อวานคุณโทรหาพี่ทูน
ทุนก็กิน
มันบอกไม่น่าโทรไปเลย
เมื่อวานตั๊กก็ไปฉีดยา เป็นไข้ก็หยุดกินหมูกระทะ
พี่ทูนไม่เป็นไร ตอนนี้เราก็มาถึงร้านเค้กกันแล้วนะคะ ไม่มีเค้กถูกใจเลยมาดูกันว่าร้านนี้จะมีเค้กถูกใจไหม
อ่า ว่าจะเอา อืม มีไหมดูสิ ชอบอ่ะ ข้างล่างสองปอนด์นู่น ปอนด์เดียวพอ ข้างล่างสองปอนด์นะลูก เอาปอนด์เดียวหรือสองปอนด์
อ้าวก็กินสามคนไม่ใช่หรอ
ก็ต้องเราก็ต้องเอาแบ่งคนอื่นเขากินด้วยดิ
มันกวินอะ
เอาอันปอนด์ใหญ่สองปอนด์เออ
วันใหญ่
เอาเค้กสองปอนด์หน่อยครับ เอาช็อกโกแลตอ่ะ
อือฮะ
เอาช็อกโกแลต
หนึ่งปอนด์นะคะ
สองปอนด์ครับ
มีแต่หนึ่งปอนด์ค่ะ
เอาเหรอ แล้วนี่คืออะไร
สองปอนด์เหลือใบเตย
สองปอนด์เหลือใบเตยเหรอ เอาหนึ่งปอนด์ก็พอ เอาเอาเอาหน้าไหนลูก ช็อกโกแลตนะ
อืม
เอาช็อกโกแลตก็ได้ครับ เขียนชื่อได้ไหม ให้พี่เขาเขียนชื่อ
ไม่รู้
เขียนชื่อตัวเองไปเขียนให้พี่เขาเร็วๆ
เขียนอะไรอ่ะ
เอาก็น้องการ์ตูนไง
ใครยิงกล่องผิดอีกแล้วนี่ แกะให้พี่ปุ้ยมา ยิงเช้าเกะหมดเลย วันละกล่องยังไม่ได้ใครยิง ไม่รู้เหมือนกันจ้ะทั้งกล่องทั้งไอ้เหี้ย ทั้งกล่องทั้งถุง เอ้าทำไมไอ้หมูมันบอกว่าพวกเองยิงไว้ บ้าผมไม่ได้ยิง
ซื้ออะไรไปฝากแม่ไหมอ้วน ซื้ออะไรไปฝากแม่ไหม
ฝากใครนะ
ฝากแม่ดิ
ไม่มันบอกว่าตอนแรกอ่ะมันยิงไว้ใช่ไหม แล้วมันมาบอกว่า
บอก บอกเขาด้วย Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดด้วยนะ
ว่างี้
เอาสุขสันต์วันเกิดน้องการ์ตูนนี่
เขียน H E D นะ
เอานี่ไหม ก็เราก็ไปปรับให้ดีข้างบน เออ อันไหนอ่ะเอาอันไหนให้แม่ มันไม่มีนี่หรอที่เรากินอ่ะ
ที่ไปเกาะช้างอ่ะ
ตรงไหน
อันนี้หรือเปล่า
มันจะเขียวๆหน่อยนะ
นี่ไง ตอนนี้เราได้เค้กแล้วเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ
ไม่อยู่เลย เออ ขี่ไปแล้วปะ
ไปพัดลมปิดยัง
เปิดพัดลมอ่ะ
อ้าวร้องโอ้ร้องโอ้โหให้ป่าร้อง
Happy birthday to you
ไป ไป
อ้าวอ้าวเร็ว
ดีเจไป
เร็วเจเร็วร้อง
โอ้ลูกแม่ด้วย
เร็วเร็ว
การดีเจเนาะ
เจชี่แตก
Happy birthday
แต่เขาจ่างมาสองหมื่นเจเมาอยู่
เป็นโควิดหรือเปล่า
อย่างมาสองหมื่นกว่าบาท
เป็นเบิร์ดเดย์แล้วสู
กักตัวทั้งหมด
วันก้มหน้าลงมา
เอาค้างเอาค้างล้นด้วยลูก
เขาลิ้นเลียเลย
ยิ้มยิ้มให้กว้างให้ถึงคิ้วอ่ะลูก
อ้าวร้องเลยเร็ว
ขอน้ำมันพายหน่อย
ขอน้ำมันพาย
เออ
แซมเป็นหน้าบ้านไม่เหรอ
ไม่มีอะไรให้เอารถไปผ่อนเอาเองแล้วกัน
ได้ ได้ เอามา
เต้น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 ด้วยเร็ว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 โชว์โชว์ step โชว์ step แกเข้าไปอยู่กับน้องหน่อยดิเออเข้าไปอยู่กับน้อง แม่เข้ามา แม่เข้ามาแม่ Happy birthday to you
Happy birthday โอ้ยดีเจแล้ววะ
เอาเอาอวยพรอวยพรเร็ว
อธิษฐานก่อน
เค้กก่อน
เอาอธิษฐานเร็ว
อธิษฐานแล้ว
เอาอธิษฐานเลยอ่ะ ยกมือพนมมือได้ดิอธิษฐานอ่ะ
ไปเยอะ
ปีนี้ขอขอให้ไข่ตัวหนึ่ง
มาจากประตูหน้ามา
โอ้
ร้องเพลงคอแหบ
สุขภาพแข็งแรงลูก
อ่าแล้วเปิดยังเนี่ย
ขอให้น้องการ์ตูนสุขภาพแข็งแรงนะครับ เป็นเด็กดีของป๊าป๊าและมาม่า โตขึ้นขอให้ได้เจ้าเป็นเป็นเจ้าคนนายคนแต่อย่าเป็นเหมือนลุงตู่ก็พอ
เป็นเป็นเจ้ากูในกูนี่แหละ
Happy birthday
บ้านบ้านผมเนาะ
ทำไมบ้านทำไมบ้านพี่ไม่มีจาน
อันนี้บ้านผมใช่ไหม
เออทำไม
โอ้ผมขอโทษถ้าผมผิดพลาดอะไรผมขอโทษ
เปิด
นี่บ้านผมใช่ไหม โอ้ I sorry
ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่อง
อันนี้ก็เรียกถ้วย
ได้อยู่
เดี๋ยวอาจารย์ไม่ได้ดีใจ
ตัดต่อได้นะวันเกิด เบี้ยวอ่ะ
โอ้มันมันหักไปแล้ว
เอาเหรอ
อ๋อมันมีอยู่มันมี